มื้อนี้เอาสาระดีๆมาบอกต่อนะครับเพื่อนๆเด้อ เพิ่มหน่วยความจำให้กับโทรศัพท์ มาที่ Play Store ตามวงกลมสีแดงนะครับ คลิกเข้าไปเลย สู่หน้าต่อไป กดที่จิ้มที่วงกลมสีแดงเป็นโปรไฟล์ของเรานะครับ จิ้มเข้าไปตรงนี้ สู่หน้านี้จะมีคำว่าจัดการแอปและอุปกรณ์ ให้คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ สู่หน้าต่อไปจะมีหัวข้อหลักอยู่ 2 ข้อ ให้จิ้มคำว่าจัดการตามวงกลมสีแดงนะครับ สู่หน้านี้จะมีคำว่าติดตั้งแล้ว ให้จิ้มเข้าไปตรงนี้ จะมีป๊อปอัพขึ้นมา ให้จิ้มคำว่าไม่ได้ติดตั้ง จิ้มกันเลยนะครับเพื่อนๆ นี่จะเห็นได้ว่าจะมีแอปที่เราเคยติดตั้งไว้ก่อนหน้านี้ คือแอปที่เราเคยลบออกไปแล้วนะครับนี่ แต่ว่ายังติดค้างอยู่ในเครื่องของเราอยู่ ให้จิ้มตามกรอบสี่เหลี่ยมๆตัวเล็กๆ ทำตามตัวอย่างที่ผมทำให้ดูเลยนะครับนี่ ตามลูกศรสีเขียวที่ชี้ให้ดู ให้จิ้มไปให้หมด เป็นแอปที่เราเคยติดตั้งไว้แล้วก็เคยลบออกไปแล้ว แต่ว่ายังค้างอยู่ในเครื่องนะครับเพื่อนๆ จิ้มไล่ไปให้หมดเลยนะครับ พอจิ้มเสร็จแล้วจะมีข้อความป๊อปอัพขึ้นมา บอกว่านำแอปที่เลือกออกใช่ไหม ให้จิ้มคำว่านำออกได้เลยนะครับเพื่อนๆ พอจิ้มเข้าไปแล้วนี่ สามารถเพิ่มหน่วยความจำให้กับเครื่องของเราได้เยอะเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ นำไปใช้กันดูนะครับ